เมื่อพระเครื่องเนี่ยมีความนิยม
ค่ะ
พอมีความนิยมมีการเล่นหาคือมีคนเนี่ย เคยเอาเงินเนี่ยมาซื้อพระเครื่องแล้ว
ค่ะ
ทำให้ยืนยันได้ว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นของที่มีมูลค่าแล้ว
อืม
เมื่อเป็นของที่มีมูลค่าก็จะถูกนำกลับเข้ามาสู่หลักที่เราเรียกว่าของที่เป็นวัตถุซื้อเก็บออมแล้วมีมูลค่าดีกว่า
ค่ะ
เงินน่ะถ้าเราเก็บไว้สิบปีอ่ะมันเท่าเดิมนะแต่ถ้าเราปรับจากเงินเป็นที่ดินเราปรับจากเงินเป็นบ้าน อันเนี้ยคือมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืม
เพิ่มขึ้นตามตามสภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะพระเครื่องก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าเก็บแล้วเนี่ย เขามีมูลค่าเพิ่ม
TNN WEALTH X ในวันนี้จะพามารู้จักกับการลงทุนในพระเครื่องนะคะ วิธีการเลือกลงทุนในพระเครื่องต้องเลือกอย่างไรนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในแง่ของผลตอบแทนจะเป็นแบบไหน ไปร่วมพูดคุยกับเซียนพระพร้อมๆกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณโอ๊ต บางแพแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมวยครับ
ขอต้อนรับเซียนพระนะคะ วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องของการลงทุนในพระเครื่อง ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์เลยใช่ไหมคะคุณโอ๊ตคะจริงๆแล้วการลงทุนในพระเครื่องเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เกิดมานานหรือยังคะ
พระเครื่องเนี่ยคือสิ่งที่ผูกพันกับคนไทยผมว่า ยาวนานเป็นร้อยปี
ค่ะ
หรือมากกว่าร้อยปี
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนตอนเราเด็กๆเห็นไหมฮะเราเชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
อืม
อ่าอย่างสมัยก่อนเวลาเราดู ภาพยนตร์หรือละครในอดีตเวลาเราออกไปรบในสงครามสิ่งที่ต้องมีใช้คือเครื่องรางของขลัง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับผมคิดว่า เรื่องการนับถือในวัตถุมงคลเนี่ย มีมายาวนาน หลายร้อยปี
หลายร้อยปีแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วจากการนับถือมาสู่การลงทุนในทั้งพระเครื่องเนี่ยค่ะ คือมีความนิยมในประเทศไทยมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
อันเนี้ยผมต้องบอกว่าอ่า สำหรับผมนะครับผมผมจะบอกอย่างนี้ว่าคนมักสงสัยว่าพระเครื่องเนี่ยในคำถามของคุณหมวยเนี่ย
ค่ะ
คือมันมีราคาจริงไหม
อา
ขายได้จริงไหมแล้วพระเครื่องเนี่ยมีราคาจากอะไร
ค่ะ
นะครับผมก็ขอย้อนเล่าให้ฟังวันนี้ว่า เราต้องย้อนกลับไปรู้จักพระเครื่องจริงๆว่าในพระเครื่องเนี่ยเราจ่าย เงินเพื่อแลกกับอะไร
ค่ะ
เหมือนกับเราไปหาหมอเราจ่ายเงินเพื่อแลก สุขภาพ
อืม
อ่าพระเครื่องเนี่ยเราจ่ายเงินเพื่อแลกพุทธคุณ
อืม
แต่ผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ย หลายหลายคนไม่ได้พูด เข้าไปถึง พุทธคุณที่อยู่ในพระเครื่อง
ค่ะ
นะครับ คนก็เลยกลายเป็นสงสัยว่าพุทธคุณเนี่ยมีจริงไหม
อืม
อ่าพระเครื่องสมัยก่อนนะครับ เป็นสิ่งที่เขาให้กันฟรีๆหรือเขาไม่ได้ซื้อขายกัน
ในอดีตนะคะ
อ่า ในอดีตในอดีตแต่ด้วยความที่ว่าพุทธคุณพระเครื่องเนี่ย คนสัมผัสได้ คนสัมผัสได้ก็คือว่า เหมือนกับเวลาไปด้วยกันหลายๆคนอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยทำไมคนนี้ไปไหนก็มีคนชอบ
อืม
ทำไมคนนี้ไปไหนก็ ชอบใคร ก็ ก็จีบติดอย่างเงี้ย
อืม
มีของดีอะไรเขาชอบถามแบบนี้
ค่ะ
ทำไมคนเนี้ยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วยังไม่มีอะไรอยู่เลยทำไมตอนนี้ร่ำรวยผิดหูผิดตา
ค่ะ
เขาก็ย้อนถามกลับไปว่ามีของดีอะไร อ่า ดังนั้นเมื่อเขาบอกว่าใช้สิ่งนี้แล้วมีเสน่ห์ใช้สิ่งนี้แล้วจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐี
ค่ะ
อีกคนก็ไปหามาลองใช้บ้าง พอไปหามาลองใช้บ้างแล้วได้สิ่งเดียวกัน พอหาสิ่งเดียวกันใช้ได้สิ่งเดียวกัน นั่นน่ะจึงมีคนเชื่อว่าสิ่งนี้สามารถบันดาลคุณวิเศษในสิ่งนี้ที่เรียกว่าพุทธคุณให้เขาได้
ค่ะ
คราวนี้ของเหล่านี้เมื่อมีคนหาหาหาก็หมด
ก็มีความต้องการของตลาด
มีความต้องการ
ถูกไหมคะ?
อ่าแล้วก็พระหรือวัตถุมงคลเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาในอดีตอ่ะเขามีพิธีกรรมแล้วสร้างได้จำนวนจำกัด
ค่ะ
เมื่อหาไม่ได้ ก็ต้อง ใช้เงิน
เช่า
ใช้เงินเช่าในการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงในอดีตพุทธคุณมีการลอง
อืม
ลองว่าพุทธคุณเนี่ยมีจริงไหมเราจะเคยได้ยินว่าเอาพระเครื่องใส่ปากปลาช่อน แล้วฟัน
อืม
เอาพระเครื่องเนี่ยมาลองแขวนแล้วยิง
ค่ะ
ถ้ายิงไม่ออก อย่างเงี้ยเขาจึงจะจ่ายตังเช่า นี่คือพุทธคุณเนี่ยมีการทดสอบและทดลอง
อืม
คนจึงกล้าที่จะจ่ายเพื่อจะแลกกับพุทธคุณวิเศษในวัตถุมงคลที่เรียกว่าพระเครื่องนั่นเอง
ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ว่าความนิยมนี้ก็ก่อให้เกิดเรื่องของการสะสม และบางทีสะสมไปสะสมมามูลค่าก็เพิ่มขึ้นด้วย
ด้วยความที่คนอยากได้พุทธคุณของพระเครื่องแบบนี้
ค่ะ
แล้วพระเครื่องมีจำนวนการหาไม่ได้
อืม
เขาจึงจ่ายนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยมี มีคุณสมบัติพิเศษ มากกว่าอย่างอื่นผมย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนสงสัยได้ไหมครับ
ค่ะ
เรามักจะสงสัยกันว่าพระเครื่องเนี่ยเก็บแล้วขึ้นจริงไหมอ่ะ
ราคาขึ้นจริงไหมค่ะ
ราคาขึ้นจริงไหมอันนี้อันนี้อันนี้คือประชาชนทุกคนอยากรู้เก็บแล้วราคาขึ้นจริงไหม
อาๆ จริงไหมคะ?
แล้วที่เห็นเขาขายกันเป็นแบบแพงๆจริงไหม
อา หลักร้อย หลักสิบ หลัก หลักสิบล้าน ร้อยล้าน
อ่ะจริงครับ
ค่ะ
อันนี้จริงครับต้องบอกว่า
อืม
นะฮะ คนเราอ่ะ จะจ่ายเนี่ยมีอยู่สองแบบสำหรับผมนะ
ค่ะ
จ่ายเพื่อซื้อความสุขกับบำบัดความทุกข์
อืม
เห็นไหมครับถ้าเวลาเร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 ามีเงินแล้วอยากซื้อความสุขเนี่ยเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเราจะซื้อของไปเนี่ยโอเคเหมือนกัน
ค่ะ
กับบำบัดความทุกข์เมื่อไหร่ที่เราเจ็บป่วยไม่สบาย
ค่ะ
เราเป็นมะเร็งเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายถ้ายกตัวอย่างเหมือนถ้าแฟนเราได้ข่าวว่าแฟนเรา
อืม
นะไป นอกใจเราก็ต้องไปหามดหาหมอเพื่อทำนะเสน่ห์ยาแฝดอะไรคืออารมณ์เดียวกัน
ค่ะ
พระเครื่องเนี่ยผมคิดว่าเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งที่ ได้ทั้ง ช่วยในด้านความสุขในการสะสม
ค่ะ
และบำบัดความทุกข์
ค่ะ
เวลาที่เรามีปัญหาในชีวิต
เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ในแง่ของ เอ่อ พระเครื่องที่เป็นการซื้อหรือเช่าหรือบูชานะคะขอใช้คำว่าบูชาพระเครื่องนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสะสมไปและเพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม หรือว่าที่เรียกว่าการลงทุนเนี่ยค่ะ
เราเรียกว่าความนิยม
มันมีจริงไหมคะใน ในวงการแล้วก็
เราเรียกเราเรียกว่าความนิยม
ค่ะ ความนิยมใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าไม่ใช่แค่วงการพระเครื่องนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวงการกระเป๋าแบรนด์เนม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวงการของสะสมถ้วยกระเบื้อง
ค่ะ
เครื่องกระเบื้องวงการสะสมวัตถุโบราณไม่ว่าจะเป็นวงการสะสมเขาสัตว์เห็นไหมที่เป็นที่เป็นของประดับคือคำว่าของสะสมเนี่ยคือไม่มีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมีครอบครองเนี่ยเวลาใครผ่านมาเห็นนะจะรู้สึกว่าโอ้ว้าวนะ
ค่ะ
คุณได้ครอบครองของที่มันมีน้อยมีเหลือน้อยๆที่อยู่ในนะฮะในประเทศหรือในโลกผมว่าเหมือนกันนะฮะมันเป็นการเขาเรียกอะไรครับได้ครอบครองสิ่งที่พิสูจน์ว่าเรามีฐานะหรือว่าเรามีคุณค่าในการได้ครอบครองของที่มีจำนวนน้อยๆเมื่อพระเครื่องเนี่ยนะฮะมีความนิยม
ค่ะ ค่ะ
พอมีความนิยมมีการเล่นหาคือมีคนเนี่ยเคยเอาเงินเนี่ยมาซื้อพระเครื่องแล้ว
ค่ะ
อ่ะดังนั้นน่ะทำให้ยืนยันได้ว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นของที่มีมูลค่าแล้ว
อืม
อ่าเมื่อเป็นของที่มีมูลค่าแล้วนะครับเมื่อเป็นของที่มีมูลค่าก็จะถูกนำกลับเข้ามาสู่หลักที่เราเรียกว่าของที่เป็นวัตถุซื้อเก็บออมแล้วมีมีมูลค่าดีกว่า
ค่ะ
คือผมจะจะเรียกอย่างนี้ได้ไหมว่าเงินน่ะถ้าเราเก็บไว้มันสิบปีอ่ะมันเท่าเดิมนะเราเรียกเราจะเรียกว่ายังไงดีอ่าการสะสมสิ่งของหรือวัตถุให้โตทันสภาวะเงินเฟ้อได้ไหม
อืม ค่ะ
จะถ้ายกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนถ้าเรามีเงินล้านหนึ่งเนี่ยเราอาจจะซื้อบ้านได้หลังหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าผ่านมายี่สิบปีล้านหนึ่งซื้อบ้านไม่หลังแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเรามีเงินเราเก็บเงินไว้ล้านหนึ่งอ่ะเงินไม่ได้อยู่เท่าเดิมนะครับเงินมูลค่าลดลงแต่ถ้าเราปรับจากเงินเป็นที่ดินเราปรับจากเงินเป็นบ้านอันเนี้ยคือมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืม
เพิ่มขึ้นตามตามสภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะพระเครื่องก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าเก็บแล้วเนี่ยเขามีมูลค่าเพิ่ม
แต่ต้องซื้อให้ถูกพิมพ์ด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องเช่าให้ถูกพิมพ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ผมว่าแน่นอนครับ
ค่ะ
เมื่ออะไรมีมูลค่าก็จะต้องมีของแท้
ค่ะ
และของเทียม
อืม
อ่าและเหมือนกับตัวเซียนพระที่ขึ้นมาเป็นเรียกว่านักวิชาการได้ก็ดีกว่า
ค่ะ
ก็ย่อมมีเซียนที่แท้จริง
ค่ะ
และคนที่แอบอ้าง
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้แน่นอนนะครับวันนี้เรามาเข้าถึงว่าเมื่ออย่างเมื่อกี้ที่คุณหมวยถามผมว่า
ค่ะ
มีการเช่าหาจริงไหมอันนี้จริงแน่นอนเพราะทุกอย่างน่ะคือผมอยากให้ย้อนไปดูสถิติสิ่งหนึ่งที่ในวงการพระไม่เคยพูดเลยคือคำว่าเศรษฐสถิติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเช่น เก็บพระอะไรแล้วขึ้นจริงไหม คนโดนหลอกจากวงการพระเครื่องจริงไหม
อืม
ผมบอกแล้วว่าการเล่นพระไม่ต้องคิดเองเออเองครับ
ค่ะ
ให้เราย้อนกลับไปดูสถิติว่าพระแบบไหนที่เก็บแล้ว ไม่ลดคุณค่า
ค่ะ
พระแบบไหนที่เก็บแล้ว ไม่เสถียร
มูลค่าเพิ่ม
ลดคุณค่า
อืม
นักสะสมพระ นะฮะเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วมีนักสะสมพระที่สะสมแล้ว
ค่ะ
มูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลไหมมี แล้วเขาเก็บพระแบบไหน
ค่ะ
แล้วคนที่สะสมพระแล้วนะเสียเงินเสียทองไม่ได้ประโยชน์ล้มเหลวกับการสะสมพระมีไหมมีแล้วคนเหล่านั้นเก็บพระแบบไหนอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือสถิติผมคิดว่าคนที่จะลงทุนกับธุรกิจหุ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าหรือลงทุนกับหลายๆธุรกิจแม้กระทั่งคัดตัวนักกีฬาเข้าในเข้าในทีมก็ต้องย้อนกลับไปดูสถิติวงการพระเครื่องก็ไม่ได้ต่างจากวงการอื่นครับ
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิติ เราก็จะเห็นความชัดเจนในสิ่งที่เราสงสัยเพราะวงการพระเครื่องมีมามากมีมายาวนานให้เราดูมากกว่า สามถึงสี่สิบ ปี
ค่ะ แล้ว อ่า จากที่เคยประสบมานะคะ
ครับ
พิมพ์ไหนที่ได้รับความนิยมบ้าง อันนี้ถามจากผู้ที่ไม่มีประสบการณ์เลย หรือว่าไม่มีความรู้เลยนะคะ
ดีเลยครับ ดีเลยครับ
พระพิมพ์ไหนที่นิยมเก็บนิยมเช่าและมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็ case study ในอดีตที่เคยสัมผัสมาค่ะ
คือจะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าสำหรับคนเข้าใจวงการพระ ยังไม่มากพอ
ค่ะ
ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือจริงๆแล้วพระเครื่องอ่ะเราให้มัดรวมกันเลยว่าเป็นพระเครื่อง
ค่ะ
แล้วถ้าให้ตีโจทย์ง่ายๆพระเครื่องเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าพูดแบบภาษาแบบไม่ต้องประดิษฐ์คำแบบผมนะ
ค่ะ
ขายพุทธคุณ
อืม
ให้เราย้อนกลับไปดูที่พุทธคุณ
ค่ะ
เช่น นะฮะการที่เราแขวนพระหนึ่งองค์เนี่ย แล้วเราไม่ถูกรถชนตายเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียค่ารักษาพยาบาลเนี่ย นั่นคือมูลค่า ในพระเครื่อง
ค่ะ
การที่เราแขวนพระเครื่องหนึ่งองค์เนี่ยแล้วเราได้ เจอสิ่งดีๆโดยบังเอิญเช่น เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
ค่ะ
การที่เราแขวนพระเครื่ององค์หนึ่งเนี่ยแล้วทำให้เราหายจากอาการเจ็บป่วยซึ่งเราไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลมูลค่าสูงๆนั่นมันคือสิ่งที่คนที่เคยแขวนพระคล้องพระสัมผัสได้ในพุทธคุณ
ค่ะ
แก่นแท้ของพระเครื่องคือพุทธคุณผมก็เลยอยากให้พี่หมวยหรือคนที่ฟังอ่ะเข้าใจว่าเราให้คิดว่าพระเครื่องคือเป็นพระเครื่องก่อน
ค่ะ อืม
พระเครื่องที่แพงคือพระเครื่องที่พุทธคุณสูง
ค่ะ
เราก็ต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจที่พุทธคุณว่าแล้วพระพุทธคุณสูงมันเป็นยังไง
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเราจะได้ยินตลอดว่าอะไรที่มักแพงที่ไม่เคยลดคุณค่านั่นคือพระที่มีพุทธคุณสูงยกตัวอย่างเช่นพระสมเด็จไงครับ
อืม
นะคนที่ยอมจ่ายเป็นสิบล้านเป็นสิบล้านนะครับ
ค่ะ
เพื่อแขวนพระสมเด็จเขาไม่ได้เช่าไปขายนะครับ เขาเช่าไปคล้องแล้ว เขาได้สิ่งที่ เขาต้องจ่ายมากกว่าสิบล้านจึงจะได้
ค่ะ
แต่เขาแขวนพระองค์เนี้ยแล้วเขาได้สิ่งนั้น แล้วเขามั่นใจว่าเขาได้แน่นอนเขาจึงจ่ายก็ยกตัวอย่างเช่นในหมวดหมู่ของพระเบญจภาคีทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จวัดระฆัง
อืม
นะพระผงสุพรรณพระนางพญาพระซุ้มกอ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือต้องบอกเลยว่าพระที่มูลค่าเป็นล้านล้านแล้วไม่เคยลดคุณค่านั่นถือว่าพระที่ได้รับการพิสูจน์พุทธคุณแล้ว
ค่ะ ซึ่งก็ต้องมีใบเซอร์มีอะไรด้วยใช่ไหมคะ
คือจะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพระเครื่องเนี่ยถ้าย้อนมาตัวในของใบ certificate ที่เราพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าณปัจจุบันยังยังเป็นดาบสองคม
อืม
ที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับพระเครื่องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ในตลอดระยะเวลา สามถึงสี่สิบ ปีที่พระเครื่องเพิ่มมูลค่าเนี่ยคนสมัยก่อนเขาไม่ได้เขาไม่ได้สนใจในใบเซอร์
ค่ะ
คนสมัยก่อนอ่ะเขาแค่จำว่ารูปลักษณ์พระเครื่องที่ที่แขวนแล้วได้ในสิ่งนั้นเป็นยังไง
ค่ะ
จึงไปหาในวงการพระเครื่องจะมีคำหนึ่งคำว่าเล่นหาคำว่าหาคือต้องไม่ได้หาคือต้องไม่ได้เจอ
อืม
บ่อยๆดังนั้นศัพท์ของวงการพระเครื่องถ้าเราตีให้แตกตีให้เข้าใจคือพระอะไร
ค่ะ ค่ะ
ที่มีการเล่นหา
เล่นหา
ผมเชื่อว่าที่คุณหมวยถามผมหรือว่าประชาชนกำลังสงสัยอยู่ตอนนี้
ค่ะ
อยากจะให้โฟกัสที่ชัดเจนเลยว่าพระเครื่องอะไรที่เก็บแล้วขึ้น
อืม
พระเครื่องอะไรที่เก็บแล้วลง
ค่ะ
พระเครื่องที่มีมูลค่าเป็นสิบสิบล้านมันเป็นแบบไหนมันมักจะเป็นแบบไหน
ค่ะ
ผมขยายความให้ทีละข้อการเก็บพระเครื่องมีสี่แบบ
ค่ะ
แบบหนึ่งเก็บเพื่อใช้พุทธคุณ
อืม
คนที่เอาพระไปใช้พุทธคุณเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้สนใจว่าพระจะขึ้นหรือจะลง
ค่ะ
แต่รู้แค่ว่าพระแบบนี้ได้ยินนะได้ฟังมาว่าแขวนแล้วเนี่ยถูกรถชนไม่ตายพระแบบนี้แขวนแล้วจะเจ้านายจะรักพระแบบนี้จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีองค์เดียวเขาอาจจะพอแล้วนะประกอบกับทุนทรัพย์เขาอาจจะไม่ได้สนใจที่จะมีปริมาณเพียงพอในการลงทุนถ้าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ต้องการพุทธคุณมาใช้
ค่ะ
กับแบบที่สองอันนี้คือเก็บเพื่อนะเก็งกำไรเราใช้ภาษาธุรกิจเศรษฐศาสตร์เก็งกำไร
ค่ะ
แน่นอนครับการเก็บเพื่อเก็งกำไรผมก็จะย้ำกันว่าให้ย้อนกลับไปดูสถิติว่าพระหลวงพ่อไหนสายไหนที่ไม่เคยลดมูลค่า
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิติเราจะรู้เลยว่าเออแต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ย้อนกลับไปดูสถิติเพราะเราฟังคน present
ค่ะ
ซึ่งคน present อ่ะผมย้ำเลยว่ามีทั้งเซียนตัวจริง
อืม
และที่ไม่ใช่เซียนตัวจริงแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิติชัดเจนที่สุดยกตัวอย่างนะหลวงปู่หลิวในอดีต
ค่ะ อืม
หลวงปู่หลิวในอดีตนะผมซื้อตั้งแต่เมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
จะมีเต่ารุ่นแรกเนี่ย แปดพัน
ค่ะ
ปัจจุบัน แสน
อืม
แสนขึ้น
ค่ะ
นะเต่าปูหลิวรุ่นแรกเนื้อนวะผมซื้อตั้งแต่ตอนนั้นอะองค์ละสี่หมื่น
ค่ะ
ปัจจุบันต้องมีสี่แสนถึงล้าน
ค่ะอืม
กี่เท่าตัวครับ
ก็หลายเด้งอยู่นะคะ
อ่าเต่าสุขใจผมซื้อตั้งแต่องค์ละห้าสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันต้องมี แปดพัน ถึงหมื่น
อืม
กี่เท่าตัว
อืม
ซึ่งถ้าเกิดนักคนที่อยากจะสะสมพระเครื่องนะครับ
ค่ะ
เข้าไปเข้าไปศึกษาตรงเนี้ย
ค่ะ
เขาจะสามารถประกอบการตัดสินใจได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
อืม นี่ก็เป็นวิธีการเก็บ
ถ้าสำหรับนักที่จะเก็บพระเครื่องเพื่อลงทุนให้ย้อนดูสถิติ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าอย่างสมัยก่อน
ค่ะ
ผมซื้อเหรียญพ่อห้องวัดช่องลม
อา
นะเหรียญละแปดหมื่นนี่ถือว่าโหผมซื้อดีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อพระเนี่ยสี่หมื่นอีกสี่หมื่นนี่ซื้อชื่อเสียงตัวเองแปดหมื่นถือว่าซื้อดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเหรียญละสี่แสน
ค่ะ
ภายในระยะเวลาแปดปีเราก็สามารถคำนวณได้ว่าอันเนี้ยถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์กำไรเท่าไหร่ประเภทที่สาม
ค่ะ
เก็บเพื่อสร้างตัวตน
อืม ยังไงคะ
ทำไมคนเราต้องซื้อรถทะเบียนประมูล
อืม
ทำไมคนเราต้องใช้แบรนด์เนม
เหมือนว่าประ ประดับบารมีแบบนั้นหรือเปล่า
ประดับบารมีและ
ค่ะ
และเพิ่มมูลค่าตัวเอง
อืม
อ่าดังนั้นของที่ที่ไหนก็มีที่ซื้อมาแขวนได้มันจะประดับบารมีจะสร้างคุณค่าให้เราได้ไหม
อืม
นะดังนั้นน่ะในในกลุ่มคนมีสตังค์
ค่ะ
มันจะมีคำพูดคนหนึ่งว่าอยากมีบ้านหลังใหญ่มีเหมือนกันได้อยากมีรถยี่ห้อเดียวกันมีเหมือนกันได้แต่ถ้าอยากมีพระที่สวยและหายากเหมือนกันไม่ได้
อืม
ดังนั้นในกลุ่มของคนที่ต้องการสร้างตัวตนที่จะเป็นหนึ่งหรือเป็นแนวหน้าในกลุ่มคนนิยมพระเครื่องเหมือนกันเขาก็จะยอมจ่าย
ค่ะ
เพื่อให้ได้ครอบครองสิ่งที่หายากสภาพสมบูรณ์ที่เหลือน้อยที่มีคุณค่าเพื่อให้คนอื่นเนี่ยกล่าวขานว่าพระสวยที่สุดอยู่ที่ใคร
อืม
อ่าพระเครื่องจึงมีตามมาด้วยคำว่าพระเครื่องไม่มีราคากลาง
ค่ะ
เช่นผมยกตัวอย่างอย่างเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอยหอมรุ่นแรกสภาพสวยๆเลยนะครับกระไหล่เต็มๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สองล้านมีคนซื้อ
อา
แต่พอจมูกถลอกนิดนึง
ค่ะ
เหลือล้านสอง
อื้อฮือ
จุดนิดเดียวนะหายไปแปดแสนถ้าไม่เหลือสภาพไม่มีกระไหล่เลยเหลืออยู่สี่แสนคุณหมวยคิดสิฉะนั้นเขาแข่งกันครอบครองสิ่งที่เหลือน้อยและมีสภาพสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
เขาจ่ายเพื่อเพื่อให้คนยอมรับว่าเขาได้ครอบครองสิ่งนั้นเพื่อประดับบารมีแต่ย้อนกลับไปแล้วจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็กลับไปสู่ที่เขาเลือกจ่ายของที่มีพุทธคุณพระในประเทศนี้มีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกองค์ที่สภาพสวยสมบูรณ์จะมีคนจ่ายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
ค่ะ
ประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่อันนี้เยอะในกลุ่มของคนเล่นพระคือประกอบเป็นอาชีพ
อืม
ซื้อมาขายไปไงคุณหมวย
ค่ะ
คือการซื้อมาขายไปของอาชีพเซียนพระง่ายนิดเดียวครับรู้ว่าระยะปล่อยออกเท่าไหร่จะต้องซื้อให้ต่ำกว่าระยะปล่อยออก อ่าเช่นอย่างคนเล่นเสื้อวินเทจจะรู้ว่าเสื้ออย่างเงี้ย ตัวเท่าไหร่
ค่ะ
เวลาไปเจอที่ไหนก็ซื้อให้ต่ำกว่าแล้วรู้ว่าเวลาเอามาปล่อยออกจะตั้งราคาเท่าไหร่ที่ไปได้ก็เหมือนวงการของเก่า
ค่ะ
เหมือนวงการรถวินเทจเหมือนวงการถ้วยกระเบื้องทั่วๆไปดังนั้น ระยะแบบเนี้ย เซียนพระเท่านั้นที่รู้
ค่ะ ต้องรู้ราคาตลาด ต้องมองของให้ขาด
ใช่ ใช่
แล้วต้องจับจังหวะซื้อให้ถูก เพื่อที่จะไปปล่อยในราคาตลาดเพื่อหวังส่วนต่างของราคา
ใช่ คือคือเซียนพระเนี่ยเขารู้เรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาออกไปตลาดพระทุกวันไง
ค่ะ
แต่อย่างเราชาวบ้านเนี่ยเราไม่เคยออกไปตลาดพระ
อืม ค่ะ
เราไม่เห็นการซื้อขายจริงสิ่งที่เซียนพระเขาออกไปสู่ตลาดพระหรือสนามพระเขาเห็นการซื้อขายจริงมันก็กลับมาสู่คำว่าสถิติ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเห็นจริงๆว่ามีคนจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
เขาจึงรู้ว่าระยะนี้มันเป็นระยะที่มีการจ่ายแล้วซื้อ
ค่ะ
จริงๆอันเนี้ยผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนที่สนใจพระเครื่องอ่ะ ได้เข้าใจถึงบริบท อ่าเข้าใจถึงบริบทของการที่ นะฮะ ว่าวงการพระเครื่องเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยย้อนกลับมาก็คือเขาซื้อขายในพุทธคุณ
ค่ะ
พระจะแพงได้ หรือเล่นหาพิสูจน์พุทธคุณมาแล้ว
อืม แบบนี้นี่เอง
ครับ
นะคะ สุดท้ายนะคะ อยากจะให้แนะนำสำหรับคนที่อยากจะเข้าสู่วงการการสะสมพระเครื่องนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสะสมเพื่อความสบายอกสบายใจการสร้างความสุข หรือว่าแม้แต่การยึดเหนี่ยวเป็นที่ พึ่งพาทางจิตใจก็ดี
ครับ
รวมไปถึงอาจจะหวังในแง่ของมูลค่าที่เพิ่มขึ้นในอนาคตเป็นการสะสมเพื่อสร้างมูลค่านะคะเราจะมีวิธีกลั่นกรองดูได้อย่างไรคะว่าพระพิมพ์ที่เราสนใจนั้นแท้หรือไม่แท้มีหลักเกณฑ์
ครับ
หรือว่ามีวิธีการเบื้องต้นไหมคะในการกรอง
อ่ะโอเคผมคิดว่าดีเลยนะก็ต้องให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรือผมวันนี้ผมขอบคุณคุณหมวยมากคุณหมวยเป็นตัวแทนท่านผู้ชมทางบ้านได้มากเลยเพราะคำถามของคุณหมวยเป็นคำถามที่เหมือนคนที่ยังไม่ได้เข้าถึงวงการพระแบบลึกซึ้งจริงๆแต่ถามแทนใจประชาชนได้เลย
ค่ะ อืม
ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคนที่สนใจในเรื่องพระเครื่องนะครับ นะศึกษาก่อนสะสม
ค่ะ
อ่าเพราะว่า นะการที่เราเข้ามาในเรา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 ต้องเราต้องถามตัวเราก่อนว่า เราเข้ามา เพื่ออยากจะเข้าสู่วงการพระเครื่องหรือจะมาสะสมพระเนี่ย เพื่ออะไรก่อน นะถ้าเราเข้ามาเพื่อใช้พุทธคุณ เราก็ศึกษาในความ ในวิธีการสร้างวัตถุมงคล
ค่ะ
ว่าพระเครื่องแบบไหนใช้พุทธคุณด้านไหน พุทธคุณพระเครื่องไม่เท่ากันราคาพระเครื่องจึงไม่เท่ากัน
ค่ะ
อ่ะพี่หมวยงงไหม
อืม
นะครับคือพุทธคุณพระเครื่องเหมือนรถขับถึงเป้าหมายเหมือนกันแต่รถ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีกับรถสามร้อยห้าสิบซีซี รถสามร้อยห้าสิบซีซีต้องถึงก่อน
ค่ะ
สมรรถนะรถความปลอดภัย รถสามร้อยห้าสิบซีซีสมรรถนะดีก็แพงกว่า
อืม
รถที่สมรรถนะด้อยนะซีซีน้อยกว่าถึงช้ากว่าก็มูลค่าถูกกว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าสนใจในพุทธคุณก็ศึกษาถึงวิกรรมวิธีการสร้างว่าพระเกจิรูปไหนเป็นผู้ใส่พลังจิต
อืม
ปลุกเสกในฤกษ์ยามวาระอะไรแล้วยันตัวไหนในวัตถุมงคลใช้ด้านใดบางคนไม่รู้พระเครื่องเนี่ยทำไมต้องเขียนเป็นภาษาขอม
ค่ะ
ภาษาขอมเป็นภาษาของเทวดา
อืม
ที่เทวดาเนี่ยผ่านมาอ่านแล้วรู้ว่าคุณขออะไร นะฮะทำไมพระเครื่องจึงไม่เขียนเป็นภาษาไทยเขียนเป็นภาษาขอมเมื่อเราเข้าใจว่าอ่านภาษาขอมแปลภาษาขอมออกว่าพระเครื่องเนี่ยพุทธคุณด้านไหน เราก็จะเลือกใช้พระเครื่องได้ตรงพุทธคุณ นะฮะสองถ้าเราจะสะสมเก็งกำไรก็ย้อนกลับไปดูสถิติ สามถ้าเราจะสะสมเพื่อประดับบารมีเราก็ย้อนไปดูว่าอะไรที่วงการนิยมคือสถิติ
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องการซื้อขายแลกเปลี่ยนนั้นเป็นเรื่องของเซียนพระซึ่งเซียนพระเขารู้อยู่แล้วสุดท้ายการจะสะสมให้ได้สิ่งที่ต้องการคือต้องได้แท้
อืม
ฉะนั้นเราจะไปสังเกตพระเครื่องคำว่าแท้หรือเก๊อาจจะยาก เพราะผมไม่สามารถพูดในเวลาห้านาทีแล้วคำให้คนดูพระเป็นได้แต่สรุปง่ายๆสั้นๆว่าณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถ นะฮะที่จะไปดูคลิปการสอนดูพระของนักเล่นพระต่างๆได้
ค่ะ
ก็เช่นกันครับก็ต้องย้อนกลับไปดูสถิติว่านักเล่นพระหรือเซียนพระคนไหนที่ขึ้นมาบรรยายเนี่ยเขามาเขามีสถิติการเล่นพระมายาวนานไหม
ค่ะ
เขาประสบความสำเร็จในการเล่นพระไหมหรือจู่ๆเขาตั้งตัวขึ้นมาแล้วเขา ยกเมฆว่าเขาเป็นเซียนหรือเป็นนักวิชาการสุดท้ายต้องย้อนกลับไปดูสถิติทั้งหมดนะครับหลักเกณฑ์ง่ายๆเก่าคือแพง
อืม
เหมือนทุกวงการเก่าคือแพงสังเกตไหมครับพระที่มีมูลค่าหลักเป็นหลายหลายล้านหรือหลายๆสิบล้านที่ไม่เคยลดคุณค่าหรือมูลค่า คือพระเก่า
ค่ะ
เพราะจำนวนการสร้างเนี่ยหมดไปแล้วเพราะเก็บไปหมด นะแล้วพระเก่าเหล่านี้ง่ายๆมักมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
ค่ะ
ถ้าพระเกินร้อยปีมักจะแพง
แล้วพระที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประเทศไทยนี่เท่าไรคะ
เยอะครับ
ค่ะ
มูลค่าของพระเครื่องเนี่ยอยู่ที่ว่าความต้องการของผู้ที่ต้องการหรือนักซื้อคนนั้นต้องการอะไร
อืม
เช่นถ้านักซื้อคนนั้น ต้องการป้องกันชีวิตตัวเอง
อืม
มีคนปองร้ายเขาก็จะซื้อปิดตาวัดหนังซื้อปิดตาวัดทอง ซึ่งมูลค่าสิบ ต้องบอกเป็นสิบล้านก็มี
ค่ะ
เพราะ เขาต้องซื้อมาใช้ทันที่ตัวเขาจะโดนปองร้ายสำหรับนักธุรกิจ ที่ไม่ได้ต้องไปเสี่ยงกับการโดนปองร้ายต้องการให้ธุรกิจที่ลงทุนไปเป็นหลายๆร้อยล้านประสบความสำเร็จเขาก็จะเลือกไปหาพระที่ช่วยในด้านนี้
ค่ะ คือ
เช่น
เช่น
ผงยาจินดามณีปู่บุญ
อื
เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ
ม อืม
อ่าหรือสมเด็จวัดระฆัง
ค่ะ
ถ้าต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเพราะเราก็ต้องเข้าใจว่าบางอย่างในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็อาจจะต้องใช้
อืม
เม็ดเงินหรือ connection เยอะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าได้คล้องพระสมเด็จสักองค์หนึ่งได้คล้องนะพระนางพญาสักองค์หนึ่งได้คล้องพระผงพระผงสุพรรณพระยอดขุนพลสักองค์หนึ่งแล้วทำให้เขาได้ในสิ่งนั้นแน่นอนเขาก็พร้อมจ่ายดังนั้นสรุปว่าพระเครื่องที่มีมูลค่าสูงสูง
ค่ะ
ที่สุดเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ค่ะ
จากการที่มีผู้ที่ยอมจ่ายแต่ถ้าเก็บสถิติว่าพระเครื่องอะไรที่มูลค่าสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้พระสมเด็จวัดระฆัง
อืม พระสมเด็จวัดระฆัง
ใช่ครับแต่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปไปไปโฟกัสหรือว่าคิดว่าซื้อร้อยจะได้ล้าน หรือพวกอยากให้ศึกษาก่อนแล้วค่อยสะสมครับ
ค่ะ อ่า นี่ถ้าเป็นเคล็ดลับในการลงทุนนะคะ ติดตามคุณโอ๊ตบางแพเพิ่มเติมได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็จะมีในเพจพระเครื่องสันขวานทั้งทางช่องทาง Facebook YouTube นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าตอนนี้มีแอปพลิเคชัน เอส เค Check
ค่ะ
อ่าซึ่งตรวจ รับตรวจเช็คพระ ให้รู้ผลทันทีนะครับแล้วก็พบกับผมได้นะฮะที่ตลาดพระเครื่องภาคตะวันตกหรือตลาดพระเครื่องกอบกุลจังหวัดราชบุรี
อืม ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณคุณโอ๊ตบางแพมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่มาไขข้อข้องใจในด้านของการสะสมพระเครื่องที่สามารถสร้างมูลค่าทั้งในด้านของการสร้างมูลค่าทางจิตใจ แล้วก็การสร้างมูลค่าในรูปแบบของตัวเงินด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ